แต่แนวกิน
เป็นหัวกัดกระป๋อง
ตำสายบัวกุ้งสด
เยี่ยม
มีตาตะกุ้ง
กุ้งมันพุ่งใส่ไปเลยเลยเมื่อคืนเนี่ยเหลือจากทำเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาแล้วพุ่งกับทุบลงเลยแล้ว แต่หัวมันยังเหลืออยู่
ตำ แซ่บ
หัวมันเอาไว้ทอด ซื้อแป้งมันทอด
น้อยกับมีมาเห็นเนาะ
มีมาอยู่ใจโมเมนต์ไปคืนไม่จักตอกบอก
เออ
มีเห็นตั้งแต่เช้า
เจ็บบาปมันเนาะโต
ยังเห็น
ชีวิตมันรันทด
อืม
รันทดกู
เดี๋ยวต้องแก้
ใช่กว่าที่ไอ้หน่องอยู่ละมั้ง
เออใครไปหน่อยอยู่แต่กูมันมีหามีหา
ไปเลือกแค่กระทบกระทั่งแค่ โหดเสีย
แซ่บบ่ปะเนี่ย
คนมันตุกๆหนัก
อืม
พอดีกินแต่ตอนใส่บัวกับข้าวปุ้น
เห็นมันแล้ว
เออ
กุ้งสดก็กินแม่เสิร์ฟเป็นโลโห
อืม
มันคนเป็นสมัครแค่
ก่อนมากินก่อนไม่เคยกินก่อนมากิน
มือใหญ่สมัครเป็นอย่างนี้เดียว กรอบๆเลยเอ้ยนุ่มๆเลย
เสิร์ฟเป็นโลโห
ก็ดีได้อยู่
พี่เคยกินมีกินเด้อแต่เลิกกับมีเคยกิน
มันก็มากขึ้น
มันไม่ชอบอยู่แล้วพอดีปันๆกับมากอยู่แล้ว
อืม อืม
เพิ่งกันต้อยกันยี่จี้มือเล็กน้อย
ผม เปิดไฟเนี่ย เปิดไฟเนี่ย
เปิดไข่ไหนเนาะ
เปิด <laughs> เปิดถ่าย
เป็นแบบไหน
กันมีเคยกินเบิ่งกันกินมีเยอะสักตอน
กินต้มเลยมันมันก็นุ่มๆๆมันก็แซ่บกว่ากุ้งไป เนื้อมันลายไง แซ่บ จวดพี่น้องจวดสีหน้าตาแดดไม่ได้ ช่วงนี้ฝนตก
ไปซื้อมาเหมือนเดิม
อืม
เรื่องนี้
กึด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 
เออกระดึบกระดึบกระดึบ มันแสบมันกินไหม
มันมีข้าวว่ามันแช่โซดาเลย แต่ถ้าอยู่ร้านนะเขาแกะซื้อ
จะต้องบีบ
เวลาตำมันเห็นบอก
นี่จะต้องบีบมะนาวนี่ลง
พอเขาตำเขาตำมาแล้วมันน่ะ
โอ้ยสำนีกับส้มบ่แห้ง
เลยเละ
ฮะ
อ่ะมันต้องส้มๆเนาะอืม
ลูกมันกิน เห็นเจ้าเห็นบอกเปล่าๆกินฮะ
อันนี้น้ำมะนาวชูดหรือ
เบิ้ง
อืมมันสีบีบน้ำมะนาว
เปล่า
หกไป
เสือซ้อนสูตรเลยคือแม่มันแท้
ปะเด้งลองเปิดใจซิมเบิ่งสักโตไป
กระจิ้มเลยตอนหนึ่งหน่อยตัดเดียวหนึ่ง
ก็บิ๊กหน่อย
โอ้
หน่อยตัดหนึ่ง
มั่วนะครับ
<laughs> มากุ้งกินนะนะ กระเพชรกันฮะ
เอาน้ำด้วย
กระเพชรเด้อกันบอกตัดตรงเลยกระเพชร อืมกลับไปกินน้ำพร้อม
ซื้อ ซื้อเมนูหยังวะเฮ้ย
ยกมือ
แล้วแต่อยากตำ
โอ้โหไป
มีหยังก็ฮุบลงฮุบลงอันนั้นน่ะที่เขาว่าค่ะ
แล้วแต่อยากตำ
มีหยังอยากใส่ก็ใส่ไป
วันนี้ทำบ้านนองสลามเด้อ บุญฮะ
วัดป่าด้วยฮะ
เนื้อป่าแบบ
มันจะกระจงเลย
มื้อนี้กฐินวัดป่ามื้อนี้ครับเขาได้ลงทานไป
เอาเขาแห่มาเลยสา
อันนี้แหละ
เอาห้าวผักคือมีอย่าว่าพูดตามกับไม่ได้ว่าถึงมันเฮา ติดตัวนี้แล้วก็ขอตัวนี้ก็ไป
อืม อืมอืมแม่เขาบอกต้อง
วันนี้วันลอยกระทงได้ไหม
ต้องมาตอม
ลอยใจลอยแต่พุ่งจะไปลอยจะเพอ
บ่คือเงียบอิบอิบเดี๋ยวยังว่าอยู่มันคือบ่เหมือนขึ้นเพ่งเดียว
แม่งมาตอม
ไปเต่าง้อยเมื่อเท่านั้นแหละ
สดหมู
อืมไปปีกายนี่โดดก็หลายค่ะมันบ่อนจอดรถ
เนี่ยเร็ว
ห้าว้าวเต่าง้อยฮะน้อยเดียวนึง
เยอะดี
ปีกายนี่ไปอยู่ พากันไปแล้วก็ซื้ออันกระทงน้อยเดียว อันหนึงแล้วก็ร้อยสี่คนนะมันไป
ตาปุ๊บเพชร
ตักคำใหญ่ๆเห็นไหม
ตั้งแม่ปุ้ง
ตักเลย
ตั้งเพื่อโผถ่าย
หัวหัวเบิ้ง
ก็จะไม่ได้กับเพชรละ
อืม อืม มันขึ้นแต่เฮิง
จะไปคือตำลายแต่เพื่อจะมากินน้ำใจ
เฮ้ยเทกุ้งลงไปเลยแล้วมันพอกระเทิน มันละลาย
ไอ้น้อยเขาจะตรงเขากินเหรอจะประตองไปเลย
เออ
ไปขุดบึ้งมาอยู่ดีเพิ่นบอก
แต่เลย
มันแม่นหน้าเพิ่นบอกค่ะลัดลงนี่ค่ะ พระบุ้งกำลังตำ เพิ่นวางตาวางไปขุดบึ้ง
เขาจะบางเฮ็ดให้
อืม
มะนาวก็ใส่เป็นหน่วย
มันเป็นเห็ดละโงกเด้อ
เอออร่อยสุด ป้ามีแต่กุ้งกินโละ มันกินประเทศ
ความว่าอยากได้เพิ่นหา
ทำยังไง
กินน้อย
ประเทศ
มันคือแค่
เดียว
น้อยไอเซลเอาตั้งหลาย
อืม
เป็นแซ่บเลยนะกุ้งกินนะ อ่าเร็วมากวันนี้หมด
เอาเว้ยหมดแล้ว
สดฮอตแจ่วฮะ
อ่าสูตรหัวเจ๋บักปีห้านี่ก็ดีพี่เลือกประแซ่บ
หมดแล้ว ลองแต่เราจะดีกันละ
เขายังดีเดี๋ยวนะอีกสักน้อยนี่ก็จะหมดแล้ว ป้า
นี่หลายนะสองฝาแฝดนี่ลึกเออ อืมทำทัน
ผักไปนั่งเลยกระทะเขา
สวัสดีครับช่องเดอะแปดนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่โครงการวันวันยู
อืม แปลก
เขาก็ไม่ได้คือเดียวไปเลยเนาะ
บอกค่ะคือกัน
คือจริงๆร้านเนี้ยแต่ก่อนเรามากินกันประจำอยู่แล้ว
เสื้อลายหลอกปะ
ต้นต้นนี้แบบคือ
สไตล์
เล็กน้อย
คืออันผู้ยิ่ง
ด้วย
หน้ามันจะหวานน้อยหนึ่ง
เกาหลียังไงวะไม่รู้เพื่อสไตล์เกาหลียังเหงาใส่ไม่ไม่เกาหลี
ถ้าบ้านน้องโบ ฝาแฝดนี่คือเดียวผู้ยิ่งกับผู้ชายผู้ชายเขาหล่อเนี่ยผู้ยิ่งเลยหูกุดกูดจะเป็นตานั่นนะวะ งานอยู่อันนี้ฝาแฝดเขาซี่ออเดอร์หกนะ เพราะมันออกข้าวหกเม็ดมันเลยซี่เอา
ครับแล้วก็นี่นะครับในร้านอ่ะจะมีบุฟเฟ่ต์ทั้งหมดสามเซตก็คือ สองสองเก้า สองเก้าเก้า สองเก้าเก้า นะครับวันนี้เราจะกินเซตนี้กันคือเซตสองเก้าเก้านะครับจะมีเครื่องเคียงอีกเยอะพอสมควรเลยครับผมก็มาลองดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
กินลายในสองคนนั้นลึก
เนื้อสไลด์
อืม แต่แซ่บ
เอลดิบบอกกุ้งอันนี้
รีบค่ะเอามาจีขึ้นเนื้อย่างนี่เหรอ
โอเคนี่เราก็ได้อาหารที่สั่งมาบ้างแล้ว
เนื้อย่างเกาหลี
คือด้าน
อ้ามือก่อนนะกุ้งผักจะได้กลางนะ
เฮ้ย เขาบอกว่าร้านนี้